นะแน่นอนอ้างอิงการการให้สัมภาษณ์ซึ่งการให้สัมภาษณ์จากคนซึ่งเป็นฮีโร่ในการนำนักฟุตบอลทีมหมูป่า นะในการบังคับบัญชาในการบัญชาการเนี่ยการนำฟุตบอลทีมหมูป่าออกมาจาก ท่านถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายในเหตุการณ์นั้นหลังจากเหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายซึ่งย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเนี่ย คุณณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์สื่อเยอะนะฮะอันนี้ผมอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ซึ่งคุณนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์และคุณธนกรวงปัญญาได้ไปสัมภาษณ์มาพักหนึ่งแล้วแต่เป็นบทสัมภาษณ์ที่สะท้อนถึงมุมมองของข้าราชการซึ่งมีคุณภาพ โดยที่ อดีตอดีตผู้ว่าเชียงรายแล้วก็ผู้ว่าพะเยาเนี่ยได้บอกว่าจริงแล้วในวัยเด็กเนี่ย ก็จะบอกว่าคนที่เรียนเก่งก็จะเรียนหมอมาด้านสุขภาพ มาทางด้านสุขภาพถ้าไม่เอาทางโน้นเลยก็จะมาเรียนวิศวะนะฮะท่านท่านท่านผู้ว่าก็ตอบคำถามว่า ท่านเรียนจบตั้งห้าปริญญาเนี่ยทำไมถึงเรียนหลายปริญญาท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์บอกว่าผมเรียนวิศวะเพราะผมไม่ชอบชีวะ พอเรียนอยู่ผมก็ได้ทุนรัฐบาลไปเรียนต่อที่โอไฮโอด้านดาวเทียมไปเรียนก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาทำอะไร รู้แต่ว่าเราอยากไปเมืองนอกแต่เมื่อกลับมาแล้วรัฐบาลส่งไปอยู่กรมที่ดินก็ทำงานด้านวิศวะแผนที่ดาวเทียมก็พัฒนาด้านระบบต่างๆของกรมที่ดินถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี จะเห็นว่ากรมที่ดินวันนี้ต่างกันเยอะมันพัฒนาไปเยอะมาก ที่ชอบงานด้านวิศวกรรมก็เพราะว่ามันมีวิธีคิดที่เป็นตรรกะมันชัดเจนหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมีวิธีการที่วัดผลได้ พอมาทำงานกรมที่ดินกรมที่ดินก็มีการใช้กฎหมายที่เคร่งครัดก็เลยต้องไปเรียนด้านกฎหมายต่อหาความรู้เพิ่มเติม เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่รู้เลยว่าบริบทของกฎหมายเป็นอย่างไรความรู้ด้านวิศวกรรมไม่สามารถใช้ทำงานได้ทั้งหมดพอได้กฎหมายแล้ววันหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมาเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชา เราขาด ศาสตร์แห่งการบริหารเราก็จะไปไม่เป็นก็เลยทำให้เราต้องไปเรียนศาสตร์ด้านนี้ขึ้นมาเพิ่มอีก นะฮะเพื่อเอากลับมาใช้ในการทำงาน นะฮะทุกวันนี้ ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ก็บอกว่าจะเห็นว่าบางคนเรียนทางด้านสุขภาพเรียนหมอแต่ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะบางคนเรียนวิศวะแล้วไปเรียนด้านการเงินบางคนเรียนบัญชีแล้วไปเรียนกฎหมาย ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะเรียนอะไร หรือเรียนพื้นฐานอะไรมันเกี่ยวกับว่าได้เอาไปใช้ประโยชน์ในวิชาชีพของเราหรือไม่ถ้าเรียนแล้วเอาไปประยุกต์ใช้และเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพเราเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน เรียนอะไรก็เป็นการศึกษาหาความรู้ทั้งนั้น นะนี่เป็นตัวอย่างของข้าราชการที่มีคุณภาพนะที่ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้ในการบริหารงาน หาประสบการณ์เพิ่มทางด้านการศึกษาเพื่อเอามาใช้ ในการทำงานแบบที่เป็นอยู่โดยที่ไม่อยู่นิ่งเฉย นะผมเน้นย้ำอีกครั้งในรายการนี้ว่าบ่อยครั้งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่ารัฐราชการเป็นปัญหาจริงแล้วรัฐราชการอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาถ้าไม่ขยายหน่วยงานของรัฐราชการจนใหญ่จนเกินไป แล้วก็รักษาคุณภาพมันไว้ในที่นี้